ดูว่า ของดีเมืองนครนายกมีอะไรบ้าง
จังหวัดครับโอ้โหแฟนคลับนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดครับท่าน ถ่ายภาพพร้อมกันครับ
ชีวิตหน้า ชีวาเปรียบแสงเทียน น้ำแรงลมเป่าให้คุณผู้ชายโรงเรียน โรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนทางลมพัดลอย โรครวมไป
ชีวิตหรือ HM Blue นะครับสตีฟ
4 เมืองนะครับ มีเมืองรองอยู่ 5 เมือง มีประชากรทั้งภาคอยู่ประมาณ 7 ล้านกว่าคนนะครับ รวมกันเป็นปราการที่จะ รับนักท่องเที่ยวจากในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับในวัน
นะเอาแบบว่าช่วงก่อนเลิกงาน ครับผู้อำนวยการภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวเขื่อนอุดมครับ วิพาทครับขอเรียนเชิญครับ
ท่านในการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานมาเข้าร่วมงาน ฟังเพลงพ่อยกเรา ตามที่ให้แก่ชาวจังหวัดนครนายกเรา และประสบขอเชิญชวนพวกเรา ได้ไปเยี่ยมชมประวัติความเป็นมาของการสร้าง
คนจะจนหรือมี
พรานหนักหนาแสงพรดวงทองนภาแสงเพลินอุราสำราญ
ไปสักช่วงหนึ่งก่อนนะครับให้เขา
นาที มี สิทธิเสรีสันติ ร้อง สถาน สองประเทือน
คิดร่วมกันของชาวนครนายกที่เป็นผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยว แล้วก็การค้าขายที่อยากจะเรียนเชิญนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาส มาเที่ยวมาเยี่ยมชมจังหวัดนครนายกใน